สวัสดีครับ รีวิวจากร้านเติร์ก แม็กซิ่ง บางปะอินนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับลูกค้าจาก อำเภอลาดหลุมแก้วนะครับ จังหวัดปทุมธานี นะครับ ก็ลูกค้านำรถ Nissan Almera นะครับ มาใช้บริการเติร์ก แม็กซิ่ง บางปะอิน นะครับโดยล้อ TE 37หยอดแดงขอบ 15 นะครับ ตัวนี้กว้าง 7 ออฟ 35 นะครับ ก็สวยๆเลยนะครับ ประกบกับยางใหม่ นะครับ LANDSAIL RS 009 ปี 2021 นะครับ สเปคยาง 195 55 R15 ครับ ก็ลูกค้า ใส่สตัดมาเรียบร้อย ก็ทรงก็สวยอย่างที่เห็นเลยนะครับ แล้วก็สีสันนั้นตัดกับตัวรถ เลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ ซึ่งเป็นลูกค้าเก่าของร้านเติร์ก แม็กซิ่งนั่นเอง นะครับ ก็ยังไว้ใจและเลือกใช้บริการเติร์ก แม็กซิ่ง บางปะอินอยู่นะครับ ก็ฝากแฟนเพจ Facebook นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจ Facebook ร้านเติร์ก แม็กซิ่ง บางปะอินภูตะวันล้อซิ่ง นะครับเจ๊แมวล้อซิ่ง แล้วก็ เพจล้อเดิมทนจัง บายเติร์ก แม็กซิ่ง บางปะอิน ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวจัดภาพได้ไง